นักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากองทัพเรืออินโดนีเซียแถลง ว่าเรือกองทัพเรืออินโดนีเซีย ได้จับยึดเรือติดธงชาติไทย พร้อมลูกเรือสัญชาติไทย1คน สัญชาติเมียนมา4คน โดยลักลอบขนยาบ้าและโคเคนน้ำหนักเกือบ2ตัน 2,000 กิโล มูลค่า 14,200 ล้านบาท หรือ 425 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยจับกุมเรือติดธงชาติไทย พร้อมกับยาเสพติดมูลค่าและปริมาณมโหฬารเกือบ2ตัน ได้ที่นอกชายฝั่งเกาะสุมาตรา กองทัพเรืออินโดนีเซียแถลงว่า
เจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมเรือลำต้องสงสัยดังกล่าวหลังจากเรือนี้ส่อพิรุธด้วยการดับไฟบนเรือแล้วเร่งความเร็วเพื่อที่จะหลบหนีออกจากน่านน้ำของอินโดนีเซียบริเวณภูมิภาคตันจุงบาไลคาริมัน ของอินโดนีเซียโฆษกของกองทัพเรืออินโดยังบอกด้วยว่าเจ้าหน้าที่ได้ยึดกระสอบสีเหลืองและสีขาวเกือบ100กระสอบซึ่งบรรจุโคเคนหนัก 1.2 ตันยาบ้า705 กิโลกรัมมีมูลค่า7ล้านล้านรูเปียส่วนเรือลำดังกล่าวก็ถูกควบคุมไปยังฐานทัพเรืออินโดนีเซียที่ตันจุงบาไลคาริมัน ทางโฆษกกองทัพเรืออินโดนีเซียไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะถึงที่มาของลูกเรือบนเรือนอกเหนือจากสัญชาติของลูกเรือแต่ระบุว่าเจ้าหน้าที่อินโดกำลังสอบสวนแหล่งที่มาของยาเสพติดเหล่านี้และจุดหมายปลายทางที่เรือลำนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปว่าเป็นที่ใด
การจับและยึดเรือติดธงไทยพร้อมลูกเรือกับยาเสพติดล็อตใหญ่ครั้งนี้ มูลค่าถึง7ล้านล้านรูเปียเนี่ย เป็นหนึ่งในการจับกุมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของอินโดนีเซีย
ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายปราบปรามยาเสพติดที่เข้มงวดมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแล้วมีบทลงโทษสูงสุดของการค้ายาถึงขั้นประหารชีวิตค่ะ
โอ้เกือบ 2,000 เกือบ2ตันน่ะ
ค่ะ
เขาจะไปหาว่าต้นทางมาจากไหน
แล้วจะไปไหน
แล้วปลายทางจะไปส่งไหนต้นทาง